ห้า ข้อเตรียมตัวค่ะ ลดอาการชาแขนขาอ่อนแรงหลังฉีดวัคซีนค่ะ ข้อแรกนะคะนั่นก็คือดื่มน้ำเยอะๆนะคะ อย่างน้อยเนี่ยมากกว่า หนึ่ง ลิตรไปเลยนะคะ แล้วก็งดชากาแฟค่ะ เพื่อลดการหดตัวของเส้นเลือดนะคะ ข้อที่สองค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะทำร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ เพราะว่าถ้าร่างกายอ่อนแรงเนี่ยหรือว่าอ่อนเพลียนะคะ หลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยการกระตุ้นภูมิในร่างกายก็จะลดลงค่ะ สามนะคะก็คือว่าถ้าเรามีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นเบาหวานไขมันความดันนะคะ ไม่ควรจะงดยาแต่ว่าควรจะแจ้งแพทย์ก่อนที่จะฉีดนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ถ้าเราเป็นโรคเลือดนะคะ โดยเฉพาะโรคเลือดออกง่ายนะคะ เราควรจะแจ้งแพทย์หรือว่าพยาบาลก่อนที่จะฉีดนะคะ เพราะว่าจะได้กดห้ามเลือดนะคะให้นานขึ้นค่ะ แล้วข้อที่ห้านะคะ หลังจากฉีดวัคซีนแล้วค่ะ ควรจะนั่งสังเกตอาการอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ อย่างน้อยประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ